กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมนายเกรียงศักดิ์ ฝ้ายสีงาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 7 จังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขออภิปรายร่างพรบส่งเสริมการเรียนรู้พศ สมาชิกรัฐสภาทุกท่าน ทราบดีว่าการพัฒนาประเทศชาติต้องพัฒนาที่คน การพัฒนาคนต้องพัฒนาที่การศึกษา การมีโอกาสได้รับการศึกษา เป็นสิ่งสำคัญยิ่งของคนในชาติ ท่านรัฐมนตรี หน่วยงานที่รับผิดชอบผู้รับผิดชอบในกระทรวงศึกษาธิการ ได้ต้องการที่จะปฏิรูปการศึกษาเราทราบดีว่าการศึกษานอกระบบ และตามอัธยาศัย ต้องการที่ยกเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ท่านประธานที่เคารพครับ การศึกษา ที่มาของการศึกษาเราเคยได้ยิน Education for All การศึกษาเพื่อปวงชน เมื่อปี 2512 เราส่งเสริมการศึกษา เราจะเรียกว่าการศึกษาผู้ใหญ่ โดยอักษรย่อใช้ว่ากย.ซึ่ง ผมเห็นท่านรัฐมนตรี นำเสนอวันที่ 8 กันยาซึ่งเป็นวันการศึกษาผู้ใหญ่ ท่านก็คงจะให้สอดคล้อง กับแนวทางการพัฒนาการศึกษา หลายท่านในที่นี้ เป็นผิดผลแม้แต่ผมก็เป็นผิดผลของการศึกษา ผู้ใหญ่การศึกษากศน.ที่ได้รับโอกาสการศึกษาจนมาถึงวันนี้ เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2524 จากกองการศึกษาผู้ใหญ่ ยกระดับเป็นกรมการศึกษานอกโรงเรียนมาแล้ว ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากชี้ให้เห็น มาตรา 4 ของพรบฉบับนี้ ซึ่งมีการ ส่งเสริมศูนย์การเรียนรู้ ระดับอำเภอระดับตำบล ในพื้นที่สถาบันเฉพาะด้านเฉพาะกิจการ นอกจากนั้นก็มีหน่วยงานรัฐเอกชนชุมชนครอบครัวสถาบันศาสนา และ สถาบันอื่น ยังมีสถาบันการศึกษา มากมาย ที่มาดูแลการศึกษาตรงนี้ อีกมาตราหนึ่งคือมาตรา 6 กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ซึ่งได้ชี้แจงแล้วก็แจ้งให้เห็นหน้าที่การส่งเสริมคือ การเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งเราเรียกว่า for all education การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตน การเรียนรู้เพื่อ คุณวุฒิการศึกษาตามวิทยาฐานะที่ส่งเสริม เพื่อที่จะสามารถ เอา วุฒิการศึกษาที่ได้ รับไปประกอบสัมมาชีพ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากให้นำข้อดีที่มาก่อนของระบบการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยมาใช้ในการต่อยอดการศึกษาโดยส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ให้เป็นไปตามบริบท ของ ท้องถิ่นภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือองค์ความรู้ในระดับตำบล ที่ระบุไว้ในมาตรา 9 ให้ดูแลเงินเดือนค่าตอบแทนวิทยาฐานะของผู้บริหารบุคลากรพนักงาน ลูกจ้างให้เหมาะสมและเป็นธรรม ให้สนับสนุนส่งเสริมการนำระบบไอที นวัตกรรมมาพัฒนาหลักสูตรระบบการเรียนการสอนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้เกิดประโยชน์องค์รวม ต่อการศึกษา ของกศน.หรือกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ให้การศึกษา ไทยทัดเทียมนาราอารยประเทศ นี่คือสิ่งที่ พวกเราในฐานะสมาชิกรัฐสภาอยากเห็นและอยากให้เป็นไปตามที่ พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสทุกหมู่เหล่าไม่ว่าจะยากดีมีจนไม่ว่าจะอยู่ในชนบทหรือชุมชนเมือง ท่านประธานที่เคารพครับ การศึกษา กศน.หรือการศึกษานอกระบบหรือเราที่จะใช้คำใหม่ว่า กรมส่งเสริมการเรียนรู้ซึ่งที่จะยกฐานะ เราจะเห็นร่องรอยการเปลี่ยนแปลงมาเป็นระยะระยะ นั่นก็คือมากองแล้วก็มากรม แต่สิ่งสำคัญ เราต้อง มุ่งไปที่ความสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และการให้โอกาส ไม่ว่าจะโดยเฉพาะการให้โอกาสทางการศึกษาแก่พี่น้องประชาชน ผู้ที่ด้อยโอกาสและขาดโอกาสบางท่านก็อาจจะ มีโอกาสตอนวัย ที่ มีอายุมากแล้วแต่ก็ได้ยินเสมอว่าไม่มีใครที่จะแก่เกินเรียนก็ ขอ สนับสนุนว่า นโยบายนี้เพื่อเปิดโอกาสให้กับ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศขอบคุณครับ